ขอถวายการต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดยพระมหาประสานภัทรเวที เจ้าคณะอำเภอโพชัย ประธานกรรมการและคณะด้วยความเคารพและด้วยความยินดียิ่ง ณ วัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก หมู่เก้า ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติเจ้าอาวาสพระมหาไพวัน อภิวันโน สถานะเดิม ไพวัน สกุล สัตโส เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ณ บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่เก้า ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด บิดาชื่อ นายนวลจันทร์ สัตโส มารดาชื่อ นางจันทา สัตโส การอุปสมบท อุปสมบท เมื่อวันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ วัดหอไตรปิฎการาม ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พระอุปัชฌาย์ พระครูปริยัติการโกวิท วัดใต้โพค้ำ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านการศึกษา การศึกษาทางโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จบการศึกษา สาขารัฐศาสตร์การปกครอง มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย การศึกษาทางธรรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จบนักธรรมชั้นเอก คณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สอบได้ เปรียญธรรมสามประโยค สำนักเรียนคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำแหน่งการปกครอง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดสว่างอรุณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน
ประวัติวัดสว่างอรุณ วัดสว่างอรุณ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแก หมู่ที่ เก้า ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน อาณาเขตทิศเหนือติดถนนสาธารณะ รพช บ้านโพชัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัด มหาสารคาม ทิศใต้ติดถนนสาธารณะ รพช บ้านหนองแก อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันออกติดถนนสาธารณะ รพช บ้านหนองแก อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันตกติดถนนสาธารณะ รพช บ้านหนองแก อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด วัดสว่างอรุณ ตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเอ็ด ชาวบ้านเรียกว่า วัดบ้านหนองแก ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด เขตวิสุงคามสีมากว้าง สิบ เมตร ยาว สิบสอง เมตร การบริหารและการปกครอง มีเจ้าอาวาสรูปแรกคือ พระครูธรรมบาลมุนีทองคัมภีโร อดีตเจ้าคณะแขวงลิ้นฟ้า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง รูปปัจจุบัน คือ พระมหาไพวัน อภิวันโน ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสว่างอรุณ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา
ด้านศาสนวัตถุและเสนาสนะ วัดสว่างอรุณ มีเนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน มีที่ธรณีสงฆ์จำนวน หนึ่ง แปลง เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สอง งาน อาคารเสนาสนะประกอบด้วยอุโบสถ สอง หลัง หลังเดิมกว้าง สิบ เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด อุโบสถหลังปัจจุบันกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลาการประเรียนหนึ่งหลังกว้าง สิบสอง เมตร ยาว สิบห้า เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศาลาปฏิบัติธรรมกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กุฏิสงฆ์จำนวน สาม หลัง นอกจากนี้ยังมีถาวรวัตถุอีกดังนี้ หอพระสวดมนต์หนึ่งหลัง โรงครัวหนึ่งหลัง ห้องน้ำสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรญาติโยม และพุทธศาสนิกชนทั่วไป จำนวน สาม หลัง รวม สิบแปด ห้อง วัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก่ หมู่ที่ เก้า ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อตั้งมาร่วม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปี ได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับตามยุคสมัย เป็นศูนย์รวมและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับพุทธศาสนิกชน ตลอดจนสร้างความสามัคคีให้เกิดกับประชาชนชุมชน และหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน
เช่น ด้านการศึกษาวัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก่ เป็นสถานที่จัดสอบธรรมศึกษาประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการเผยแผ่ วัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก่ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของคณะสงฆ์ เช่น การลงอุโบสถ คือ การที่พระภิกษุสงฆ์ทุกวัด ในตำบลลิ้นฟ้า มาร่วมประชุมกันที่พระอุโบสถ เพื่อฟังปาฏิโมกข์ตามพระวินัย วัดเป็นศาสนสถานของพุทธศาสนิกชน ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา เช่น การฟังธรรม การถืออุโบสถศีล การทำบุญตักบาตร ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านการศึกษาสงเคราะห์วัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก่ ได้มีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน ที่เรียนดีแต่ยากจน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา อีกทั้งยังเป็นสถานที่ในการอบรมตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านโพชัย เป็นประจำทุกปี ด้านกิจกรรมและประเพณี วัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก่ นำพาพุทธศาสนิกชนทำบุญประเพณี ตามฮีตสิบสอง คลองสิบสี่ ที่จารีตประเพณี ขนบธรรมเนียมของชาวอีสานที่ปฏิบัติติดต่อสืบเนื่องมาแต่โบราณ ซึ่งนำมาประยุกต์ใช้ในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปกติสุข และกิจกรรมเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านการส่งเสริมอาชีพชุมชน วัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก่ นอกจากจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนแล้ว ยังมีการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับประชาชนในชุมชนด้วย เช่น กิจกรรมทำน้ำยาล้างจาน จากสมุนไพรพื้นบ้าน กิจกรรม โครงการส่งเสริมอาชีพสานตะกร้าหวายเทียม กิจกรรม การรวมกลุ่มทอเสื่อกก และกิจกรรม การถักพรมเช็ดเท้า ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ล้วนได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากร ของสำนักงานเทศบาลตำบลลิ้นฟ้า ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้เกิดทักษะอาชีพ ในชุมชน
การประกาศนโยบาย วัดสว่างอรุณ บ้านหนองแก ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐ สร้างสุข พัฒนาด้วยกิจกรรม ห้าสอสสาร สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้นำเอาแนวคิด และหลักการของระบบ ห้าสอ มาพัฒนาพื้นที่ต่างๆ ภายในวัด ให้เป็นสถานที่เป็นระเบียบอย่างมีระบบ สอง เปิดโอกาสให้องค์กรที่มีความสนใจเข้ามาให้การสนับสนุนดำเนินการตามระบบ ห้าสอ สาม ร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาวัดให้เป็นวัดตัวอย่าง โดยใช้แนวคิดและหลักการของระบบ ห้าสอ ส่งเสริมให้เกิดวินัยในสังคมผ่านแนวคิด และหลักการของระบบ ห้าสอ โดยทำ ห้าสอ ทุกคน ทุกที่และทุกเวลา